สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ วันนี้ค่ะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในลักษณะ sideway ออกด้านข้างนะคะ รอดูทิศทางที่ชัดเจนค่ะ เปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปดจุดหกแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ค่ะ ราคาทองคำนะคะยังคงแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ ต่อเนื่องจากวันก่อนค่ะ เนื่องจากยังขาดปัจจัยใหม่ๆนะคะ มาสนับสนุนค่ะ ขณะที่วิกฤตหนี้ของยุโรปนะคะ กลับมาเป็นแรงกดดันต่อตลาดทองคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อผลตอบแทนพันธบัตรของสเปนและอิตาลีพุ่งสูงสูงขึ้นมากนะคะ อัตราการว่างงานของกรีซก็พุ่งสูงขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกันค่ะ และผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของยูโรโซนนะคะ ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ทั้งนี้นะคะนักลงทุนค่ะกำลังรอปัจจัยใหม่ๆนะคะในสัปดาห์หน้าอาทิการประชุมระหว่างอิหร่านและชาติตะวันตกในวันที่ สิบสี่ เมษายน และการประชุมของ จี ยี่สิบ และกลุ่ม จี เจ็ด นะคะในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมษายนค่ะ สำหรับในเย็นวันนี้นะคะมีข้อมูลการค้าระหว่างประเทศเดือนกุมภาพันธ์ดัชนีผู้ราคาผู้ผลิตเดือนมีนาคมและจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ประกาศออกมาค่ะ เราลองดูภาพกราฟทางเทคนิคดูบ้างนะคะ จะเห็นว่าในราย สองร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ ราคาทองคำค่ะ แกว่งตัวนะคะ ไต่อยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ค่ะ ซึ่งหากราคาทองคำนะคะ ทะลุผ่านกรอบ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะคะ ก็จะเป็นการบอกทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะที่รายวันนะคะ จะเห็นว่า Stochastic นะคะ อยู่ในโซน Overbought นะคะ อาร์ เอส ไอ ค่ะ มีแนวโน้มจะปักตัวชี้ลงนะคะ ซึ่งราคาสูงสุดของราคาทองคำนะคะ ปรับยกตัวต่ำลง ก็มีแนวโน้มว่าจะอ่อนตัวลงไปได้ค่ะ แต่ว่าหากรับอยู่นะคะ ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ก็ยังไม่น่าเป็นห่วง ก็อาจจะมีการ rebound และสามารถทะลุ downtrend line นี้ขึ้นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากต่ำกว่า low เดิมที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ที่ทำไว้เมื่อ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็อาจจะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำค่ะ เนื่องจากลงมาต่ำกว่าเส้น Up Trend Line ระยะยาวแล้วนะคะ ต้องรอจับตาดูค่ะว่าราคาทองคำจะเลือกไปในทิศทางใดนะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นกรอบเช่นเดิมนะคะ คือแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ และแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ สำหรับในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้นักลงทุนใช้ความระมัดระวังในการลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะ และขอให้มีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ และก็สนุกสนานกับการเล่นน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ